สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Moto Rider ขี่กากปากเทพกันอีกแล้วนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ เรานะคะก็จะพาทุกท่านมาปั่นจักรยานกันบ้าง เพราะว่าช่วงนี้นะคะโควิดใช่ไหมปิดเมือง เราก็แบบว่าไปเที่ยวไหนไม่ได้เลยนะคะ นอกจังหวัดเราก็หาสถานที่นะคะ ปั่นชิลๆแถวเนี้ยแหละสำหรับวันนี้นะคะ หญิงไม่มีทริคอะไรนะคะมาสอนเลยเพราะว่าทุกท่านคงจะขี่เก่งกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าหญิงนะคะจะมาสอนทริคนะคะ ปั่นยังไงให้ได้รูปสวยๆกันค่ะ
ตรงไหนสวยจอดเลยนะถ่ายภาพเล่น
เขาฉี่กันยังไงวะ
จังไรสัตว์
ยืนฉี่
ร้อนอะ
หายร้อนไหมอีห่า
อะไรที่พื้นอะเจี๊ยบ เจี๊ยบลองยกเท้าขึ้นมาดิมันมีอะไรติดอยู่หรือเปล่า เออ จักรยานมึงมีอะไรอะดูนี่ เออเฮ้ยฝั่งนู้นน่ะจักรยานกูโอเคบ้าจะไปแล้วน่ะ
คืน ฝั่งนี้ตรงนี้นะ
อะค่ะ
หันหน้าไปนู่น
อ่ะฮะ
นั่นแหละยืดไว้หายใจคอยาวหันมองไปสำหรับผู้ชายทุกคนนะครับนอกจาก skill การขี่มอเตอร์ไซค์ที่จะแบบทำให้เมียคนซ้อนแฟน ปลอดภัยเวลาที่ไปขี่คุณควรจะต้องมี skill การถ่ายรูปเบื้องต้นไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าจะช่วยทำให้ หนทางข้างหน้าแม่งราบรื่นขึ้น
เพราะว่าราบรื่นขึ้นเพราะว่า
เวลาซื้อของอะไรก็ง่ายไงเห็นปะ อยากได้โทรศัพท์ใหม่โอ๊ยเครื่องนี้มันถ่ายรูปสวยจังเลยเดี๋ยวมีรูปเยอะเลยนะไปเที่ยว เห็นปะเอ็นหลังไปนิดนึง แล้วก็เขมวท้องหน่อยนึง
เออมองฟ้ามองไปทางนู้นฟ้า
นั่นแหละ
ฟ้าทาง
เล่นหลายๆมุมนะเอาไปไว้เอาคนไว้ซ้ายไว้ขวามั่ง พยายามดูว่าข้างหลังอะไรมันรกอะไรไม่ควรอยู่ในภาพอย่างเงี้ย โอเคฮะเพอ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  มัดผม
ไอ้เหี้ยทุเรศ
อันนี้เฮียอันนี้เฮีย ขยับขยับเดินหน้านิดเดียวโอเค
ให้แสงโดนหน้าเหรอคะ
ใช่ครับ อืม
เอาใส่แว่นแล้วกันนะ
หันมองมาทางซ้าย ยิ้ม
เหี้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
กูอยากออกวิดีโอไง
ตอนนี้เราอยู่ที่ Substation พร้อมยัง
ไปเลย
พลังเราเหลือ
กูพร้อมตั้งแต่บ่ายโมงแล้ว
กลับไปวิ่งอีกไตรกีฬาวันนี้
เย็ดเก้
เมื่อกี้มันจะเหมาสองแถวเอาจักรยานขึ้นกลับบ้านมันบอก1,000ก็จ่ายเดี๋ยวมันเหมาให้ด้วย
เฮ้ย เราอย่าใกล้กันสิ
ตบไปแหละสัตว์
มา มามา
เหี้ยอะไรมึงสัตว์ พลังเยอะพลังเยอะ
ยิ้มจ้ะมองกล้องจ้ะ เผลอ หลบมองเรือมองเรือเรืออยู่ไกล เรือขนทรายมา โอ้ยเรือยอชต์มา ก๋วยเตี๋ยวเรือมา คุณสามีทางบ้านดูแลไว้นะครับว่า จะต้องทำอย่างนี้นะกดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวนางจะโพสเองนะฮะ ให้เลือกแอปอะไรที่ ชอบให้พร้อมนะครับจะได้ไม่ต้องบ่นนะฮะ เราก็มีหน้าที่ให้กดไปเรื่อยๆครับไม่ต้องมองจอก็ได้ครับขอให้อยู่ในเฟรมพอเดี๋ยวแม่งไปเลือกเองครับ
ปากเป็นไรลูกปากเป็นไร
เผ็ดค่ะ
ไหนทำปากเผ็ดโอ้ย
จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมแบบโอ้โหแน่นมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าผู้หญิงอย่างเรานะคะ จะขี่รถไม่เก่งนะคะ แต่ก็ต้องโพสท่าเก่งไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเอาไว้ดึงผู้ชายเข้ามาหาเรานะจ๊ะถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ ติดตามนะคะ Moto Rider ขี่กากปากเทพ ขี่ไม่เก่งแต่ปากเทพไว้ก่อนจ้า พบกันค่ะคลิปหน้า